ณ บ้านของดอกเตอร์ซันกับศาสตราจารย์เคท ดิว ดรีม และซีซ่ากำลังนั่งดูรายการข่าว
ประกาศประกาศสามทุ่มของวันนี้นะคะ จะเกิดฝนดาวตก ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นไม่มากนักนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถออกไปรับชมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
พี่ดิวคะ อะไรคือฝนดาวตก
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ เราลองไปถามพี่เชอรี่กับเอเชียดูไหม
เป็นความคิดที่ดีมากเลยค่ะพี่ดิว
ดิว ดรีม และซีซ่าจึงเดินทางไปบ้านเชอรี่และเอเชีย ณ บ้านของป้าฟ้า ลุงไข่ เอเชีย และเชอรี่ เชอรี่กับเอเชียนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน ดิวและดรีมจึงเข้าไปทักทายพี่เชอรี่และเอเชีย พี่เชอรี่คะ ฝนดาวตกมันคืออะไรคะ เอิ่ม พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะน้องดรีม ซีซ่าฟังอยู่นานจึงได้อธิบายเรื่องฝนดาวตกให้กับเด็กๆฟัง
เด็กๆ เดี๋ยวซีซ่าจะอธิบายให้ฟังนะจ๊ะเด็กๆ
ฝนดาวตก จะแตกต่างจากดาวตกทั่วไป คือ เป็นดาวตกที่มีปริมาณการตกมากกว่าหรือถี่กว่าดาวตกปกติ โดยมีทิศทางเหมือนมาจากจุดจุดหนึ่งบนท้องฟ้าเหมือนกัน เรียกจุดกำเนิดเรเดียน เมื่อจุดกำเนิดนั้นตรงหรือใกล้เคียงกับกลุ่มดาวอะไร ก็จะเรียกชื่อฝนดาวตกตามกลุ่มดาวนั้นๆ หรือดาวตกที่อยู่ใกล้กลุ่มดาวนั้น เช่น ดาวตกเปอร์เซอิด คือกลุ่มดาวตกเปอร์เซอุส หรือดาวตกเอตาอควาริด คือดาวตกเอตาคนแบกหม้อน้ำ แบบนี้เป็นต้น ซึ่งมีฝนดาวตกบางชนิดที่มีปริมาณการตกน้อย คล้ายกับดาวตกทั่วไป แต่ก็มีบางชนิดที่มีปริมาณมากและทิศทางที่แน่นอนมีลักษณะคล้ายกับดาวตก จึงเรียกกันว่าฝนดาวตก
ทุกคนเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งเรื่องเกี่ยวกับฝนดาวตก
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง ซีซ่าจึงชวนเด็กๆไปดูเมืองแห่งดวงดาว
เด็ก ๆ จ๊ะ อยากดูเมืองแห่งดวงดาวกันมั้ย
อยากดู
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย สามทุ่มเราจะได้กลับมาดูฝนดาวตกกันทัน
ณ เมืองแห่งดวงดาว เมื่อซีซ่าและเด็กๆมาถึงเมืองแห่งนี้ก็ไม่ปรากฏดวงดาวให้เห็นเลย
อ้าว ดวงดาวประจำเมืองหายไปไหนนะ
น้องดรีมเห็นเหมือนมีคนวิ่งจึงบอกทุกคนให้ดู
ดูนั่นสิ เหมือนมีคนวิ่งเลย
เมื่อซีซ่าเห็นจึงได้วิ่งตามไปดู ถึงรู้ว่าเป็นซีโร่ที่มาขโมยเอาดวงดาวไป ซีโร่และซีซ่าจึงเกิดการต่อสู้กันเพื่อแย่งดวงดาว เมื่อเด็กๆเห็นซีซ่าหายไปนานเด็กๆจึงเกิดการเป็นห่วง
พี่ดิว พี่เชอรี่ พี่เอเชียคะ ทำไมซีซ่าหายไปนานจัง
นั่นสิ จะเกิดอะไรขึ้นกับซีซ่าหรือเปล่านะ เป็นห่วงซีซ่าจัง สุดท้ายซีซ่าก็เป็นฝ่ายชนะและได้ดวงดาวมา ส่วนซีโร่ก็ได้รับบาดเจ็บและได้หนีไป ซีซ่าได้รับบาดเจ็บกลับมา เมื่อเด็กๆเห็นจึงพากันวิ่งไปพยุงซีซ่าขึ้น
ซีซ่าเป็นอะไรมั่งไหม
ไม่เป็นไรมากหรอก
ซีซ่าจึงให้น้องดรีมเป็นคนเอาดาวไปวางไว้ที่แท่นของมันคืน
น้องดรีมช่วยเอาดวงดาวไปวางไว้แทนที่ของมันหน่อย
ถ้าเอาไปวางไว้น้องดรีมจะเห็นดาวเต็มท้องฟ้าใช่ไหมซีซ่า
ใช่ใช่
น้องดรีมก็ได้นำดวงดาวประจำเมืองไปวางไว้ที่แท่นของมันคืน เมื่อน้องดรีมได้นำดวงดาวประจำเมืองไปวางไว้ ทันใดนั้นเอง บนท้องฟ้าก็เกิดดวงดาวระยิบระยับสวยงามขึ้น
นั่นไง ดวงดาวสวยจังเลย
ใช่ สวยมากเลย เราจะได้เห็นดาวตกตอนไหนเหรอซีซ่า ใช่ๆ อยากเห็นฝนดาวตกแล้วอะ เมื่อซีซ่าเห็นว่าเด็กๆต่างก็อยากเห็นฝนดาวตก ซีซ่าจึงจะพาเด็กๆกลับไปยังบ้าน
นี่ก็ใกล้จะถึงเวลาของฝนดาวตกแล้ว พวกเรากลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวจะไม่ทันดูฝนดาวตกกันนะ
น้องดรีมอยากดูฝนดาวตกแล้วค่ะ กลับบ้านกัน
ณ บ้านของดอกเตอร์ซันกับศาสตราจารย์เคท ซีซ่าก็ได้พาเด็กๆมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย
เหนื่อยไหมเด็ก ๆ
ไม่เหนื่อยเลย
สนุกมากกว่านะซีซ่า
พากันไปไหนมาจ๊ะ
ไปเที่ยวมาค่ะ สนุกมากๆเลย
ป๊าป๋า คืนนี้เรามาดูฝนดาวตกกันไหม
ป๊ะป๋าก็อยากดูเหมือนกัน
แต่ตอนนี้เด็กๆต้องไปอาบน้ำกันก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ ลุงไข่กับป้าฟ้าก็มาหาดอกเตอร์ซันพอดี
ไปไหนกันมาทั้งวันจ้าเด็กๆ
ไปเที่ยวมาค่ะ สนุกมากเลย
คืนนี้ป้าฟ้ากับลุงไข่มาดูฝนดาวตกกับเราไหมคะ
มาจ้า ลุงก็อยากดูเหมือนกัน
และทุกคนก็ได้มารอดูฝนดาวตก ในที่สุดทุกคนก็ได้เห็นฝนดาวตกตามที่ตั้งใจ
ว้าว ฝนดาวตกสวยจัง
ใช่ๆน้องดรีมสวยมากๆเลย และทุกคนก็ได้ดูฝนดาวตกอย่างมีความสุข
Earth จากพื้นโลก Moon ดวงจันทร์ Speed ความเร็วสูง Light แสง Ignition การเผาไหม้ Meteor Society of Super Safe ฝนดาวตกเปอร์เซอิด Gravity แรงดึงดูดของโลก Constellation กลุ่มดาว Meteor สะเก็ดดาว Dust เศษฝุ่น Radiant จุดกำเนิด Galaxy กาแล็กซีหรือดาราจักร Direction of Fall ทิศทางการตก Meteor Eta Aquarids ฝนดาวตกเอต้าอควาริด Meteorite อุกกาบาต Ghost Meteor ผีพุ่งใต้
แอตมอสเฟียร์ ชั้นบรรยากาศ
Center of the Milky Way ใจกลางทางช้างเผือก Comet ดาวหาง Meteor Shower ฝนดาวตก
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอเอาไปคิดละเมอ พอรู้จักก็อยากจะทักทาย แต่พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตาย